ปปลาว เป็นเมืองไทยสาวใหม่โดยนายช่องอินทรีสกลนคร จะพบกับเรือดีไม่ธรรมดาเช่นเดียวกันนั่นก็คือเจ้าพ่อลือคำหาญ เจ้าพ่อลือคำหาญนั้นก็ดีกรีไม่ธรรมดาแชมป์ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสนามหนองอีเพนมามากๆ ดูที่ว่าเที่ยวนี้ สาวสวยเมืองวารินนั่นก็แชมป์สนามเทศบาลเขาน้ำแซ่ ถ้วยพระราชทานเช่นเดียวกันดูที่ว่าเที่ยวนี้ แชมป์ชนแชมป์ครับ เป็นคู่ระดับห้าดาว โอ้ถ้วยที่เก้าครับโดย สาวสวยเมืองวาริน พบกับเจ้าพ่อเรือคำหาญ ดีกรีแชมป์ไม่ธรรมดานั่นก็คือสาวสวยเมืองวารินปีนี้มาเหนือชั้นเสียเหลือเกิน เป็นแชมป์มาแล้วหลายสนามติดต่อกัน สามสนามติดต่อกันนั่นก็คือสาวสวยเมืองวาริน ความสดนั้นมอบให้กับสาวสวยเมืองวารินแต่ความเก่านั้นก็มอบให้กับเจ้าพ่อลือคำหาญ มาดูสิว่า สาววารินสาวสวยเมืองวารินจะกินได้หรือไม่ ออกมากันแล้ว เที่ยวนี้เรือดีไม่ธรรมดาเรือแชมป์ชนแชมป์ไม่ได้เรือดีไม่ธรรมดาร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงแชมป์สามสนามติดว่าสาวสวยเมืองวารินจากบ้านท่าน้อยจากบ้านท่าน้อยอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีเสือไก่เสือเสือเรือวารินชนเรือนั่นก็คือเจ้าพ่อลือคำหาญลือคำหาญแชมป์ทั่วพระราชทานไปทางใจใจทุกคนทำไมมองมาว่าแล้วร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำน้ำเงินเจ้าพ่อลือคำหาญจับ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 เอาร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงสาวคู่เมืองวารินเริ่มหนีมานิดหนีมาแล้วเป็นว่าก่อนหรือไม่ว่าเรือคู่วารินสาวสวยเมืองวารินกับเจ้าพ่อไม่ได้ว่าเจ้าพ่อจะตามติดตามติดสาวสวยเมืองวารินได้หรือไม่ว่าสาวสวยเมืองวารินบอกว่าฉันยังไม่มีผัวนะจ๊ะเจ้าพ่อจ๋า พ่อจ๋าฉันยังไม่มีผัว ก็บอกให้เอาพ่อ เอาผัวเหมือนวารินขนาดนี้ เอาผัวเหมือนวารินเรื่องเรื่องเจ้าพ่อลืมหาเอาแล้วไงเอาพ่อวะเอาดูยังไงเอาดูยังไงดูเอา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 ดูยังไงที่ดูไม่ออกหรอก
เป๊ะเลยเป๊ะละเป๊ะละเป๊ะเลย
เอาหรือไม่เอาอยู่ไม่เอา
เป๊ะเลยเป๊ะเลยเป๊ะสองรอบเลย
โอ้ คือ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 ตาสามตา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  สวยแล้วพันท้องแล้วเขาจะพ่อ
นี่ล่ะ
เจ้าพ่อ
นี่
เจอกันกับสาวสวยเมืองวาริน
มันโลกกันนี่เลย
พวกเขาได้แชมป์เด็กคนที่ไหนที่ได้เจ้าเงินที่ได้เทพพระราชยาที่สามบรมราช
มันโลกกัน โอ้มันมันทั่ว
ผู้
กันนะ
ที่จะมาแล้วเชื่อกันมาแล้วว่าเรือเรือมาเลย บอกว่าตีมาได้เลยนั่นคือเจ้าพ่อลือคำหาญเอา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 สาวสวยเมืองวารินตีมาแล้วเขาก็บอกว่าไม่ได้ผมผมก็บอกว่าผมบอก ไม่ไหวครับแม่ สาวสวยเมืองวารินดูท่าดูทีมองซ้ายมองขวาเลยว่าเฮ้ยนี่มันจะเปรี้ยวนี่หว่าแล้วเจ้าพ่อลือคำหาญก็
ไม่ทันนะครับไม่ทัน เข้าเส้นชัยไปแล้ว
ถือของสาวสวยเมืองวารินเข้าฮักหอไหลพัว ไป ไป
เรือระหว่างเจ้าพ่อลือคำหาญกับสาวสวยเมืองวารินนะครับ
เราต้องให้กรรมการ
ผลปรากฏว่าเจ้าพ่อลือคำหาญเป็นฝ่ายชนะครับผม
ไม่รอช้าครับ ดูวิดีโอดูแล้วดูอีกตัดสิน